สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับเปิด Lucky Block อีกเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอยแค่คือเช่นเคยนะผมโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block Fortunia กันนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะอ่านถูกเนาะก็เห็นว่าเราไม่ได้เปิด Lucky Block เนี่ยสีเหลืองเนี่ยมานานแล้วนะครับแล้ววันนี้เรามาสู้กับบอสตัวนึงที่มันน่าจะโหดมากนะเพราะว่าคือแม่งพัง barrier เว้ยเนี่ย barrier วางไว้อยู่ดีมันพังปุ๊บเข้าไปบินออกไปเลยนะครับก็เลยต้องมาวางให้ดูนะครับบอสตัวนี้ก็อ่านชื่อไม่ออกนะครับก็อ่ะไปแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่บอก วางไม่
ไปไงบอสตัวนี้ก็จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ถามกูเลย มาตีเองอ่ะมือกูมันค้างเองเฮ้ยมันดูดกูมันดูดกูทีมันดูดกู
อุ้ย ไหนดูเลยไม่ดูเลยไหนอะ
เมื่อกี้มันดูดดูมันดูดกูมันดูดกู
ไหนดูดอะไรไหนบอยลองอ่านชื่อมันชื่อมันอ่านว่าอะไรข้างบนอ่ะ
ดู Enyvil
เอ็นไม่ไหวโหเนี่ยไม่ใช่แล้วก็บอสตัวนี้ก็นั่นแหละครับมันพัง barrier ได้แล้วมันก็สามารถทำให้เราตาบอดแล้วก็ลอยจากที่สูงแล้วก็พ่นไฟได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละมาโอเคเดี๋ยวเราก็มาเล่นเปิดเหมือนเดิมมาฟังแล้วมา
หนึ่งสอง
2 3ปึ๊บได้แอปเปิลมาบอกเลยว่าแอปเปิลของ
สาม
Lucky Block เนี่ยโหดมากๆเลยนะมาตามของเราอุ้ยชุดเกราะอะไรอะชุดเกราะอู้ชุดเกราะม่วงโอเคแค่นี้นายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
Don't shoot Don't shoot me
ดอนชุดมีอะไรล่ะแปลว่ายิงอันนี้ไม่ได้ดาบโอ้โหต้อง
Don't
ด
attack me Don't attack me
อนฆ่ามีต้องดอนฆ่ามี
Don't kill me Don't kill me
มาต่อไป อันนี้อะไรอ่ะเอาว่างเปล่าเฮ้ยเฮ้ยหุ้ยตีมาเหอะไม่กลัวหรอกอ้าว เฮ้ย ไฟอีซอฟ damage เท่าไหร่อ่ะ
300กว่าเอง
นี่ก่อแล้วก็กอดน่าจะดีนะทำไมเข้าเร็วทำไมเข้าแรงจัง อันนี้เป็นหมวกม่วงเอ้ยหมวกแดง
ก็ ที
อะไรอ่ะลองยิงมาดิ เฮ้ยตายหมดเลยอ่ะไม่นะ
กูเจ็บ โคตรสู้อ่ะ
เฮ้ยได้มาแล้วอะไรอ่ะโบสตาฟ คาถา
เฮ้ย
เลือดผู้ดูแล <laughs> สตาฟไม่ว่าผู้ดูแลใช่ไหมวะอันนี้สตาฟ
อ๋ออันนี้คือ ปะ อันนี้คือยิงคือตายเลย
ใช่เหรอ มันก็มีหลายอันไม่ใช่เหรอมันมีหลายอันวายวายวาย
มันเซิร์ฟเน่าอีกแล้วอ่ะเซิร์ฟเน่าอีกแล้ว warp อ่ะ เตือนมึงแล้วนะถ้ากูออกไปได้นะไอ้เปรตนะ ถ้ากูออกไปได้นะ
อ้ายยิงโดนตัวเองอะไรเหรออะไรเหรอ โอ๊ยผมสลับโอ๊ย พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
กูเตือนมึงแล้วกูบอกเลยยังไงคลิปเนี้ยมึงโดนกูดังคลิปแน่แล้วจะบ่นลำคาญ
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
มึงคิดว่าชุดกูอยู่เฉยหรอ มึงวันนี้มึงจะหนีไปไหน มึง
อันนี้ได้แหละเรื่องปืนมาโอ้ย เป็นปืนอวกาศนะเนี่ย
หนีไปไหน
โอ้ยมันแรงจะยิงทำไมเนี่ยปืนระเบิด โอ้ มาต่อไป เอาว่างอีกแล้วฮัลโหลขยันว่างจังเฮ้ยดาบม่วง อ๋อดาบเดียวชุดก่อนเลยนี่ว่าแต่ว่ามัน damage 200ไง
มันอาจจะไม่ได้ ว่างอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้คือตีแล้วมันระเบิดหรือว่าบอยยิงแล้วระเบิดน่าจะบอยยิงแล้วระเบิดนะ
อ๋อไอ้หลักที่บอกนี่เนี่ยที่กูแกล้งมึง
เดี๋ยวแกล้งอะไร อันนี้ดาบ damage 400 Fortunia ฮะ
แกล้งคลิปที่ แกล้งคลิปที่แกล้งมึงจะ20,000 วิวแล้วครับ
เนี่ยนะดาบ Fortunia ที่แบบเป็นคน lucky block damage 400เนี่ยขอลองตีหน่อย ไม่ตาย ตีแล้วแบบติด buff จากบอยด้วยดูดิ อันนี้เป็นรองเท้าม่วงนะครับ รองเท้าเด็กกับปืนนี่เลยวู้ได้อยู่เนี่ยค่อยใส่แล้วกันมันมี speed ไม่ชอบจอมันยืด
ชอบมึงด้วย
เอา ทำ <laughs> ไมอ่ะเราทำทุกอย่างอ่ะเธอไม่เห็นค่ามันใช่ไหมอ่ะเธอไม่เห็นค่ามันเลย
ตายเพราะปืนตัวเองเลยอ่ะ
เธอไม่เห็นค่ามันเลย
เราไม่ต้องการมึงแล้วยังไงล่ะ
อันนี้กางเกงม่วงอ้าวอ๋อรองเท้าที่เราไม่ใส่เพราะมัน speed ลืมไปโอเค มาต่อไป
ทำไมว่า speed ไม่ดีอ่ะกูว่า speed ดีอ่ะ
มันจอยืดไงค่อยใส่ตอนสู้อันนี้
ทำไมกูไม่เห็นยืดเลย
อ๋อนี่เป็นธนูวู้
มั่ว มั่ว
วู้โอ้ยยิงโดนตัวเองแสดงว่ายิงบอยไม่น่าตายแล้วทำไมวาง3กล่องอ่ะ
ไม่มันวางเอง
อันนี้ Big Ultra Sonic Berry วู้ เฮ้ยทำไมเปิด slow จังอ่ะช่วยโอ้ย โอเค
ไม่กูไม่ได้เปิด slow กูเปิดให้มันช้ากูไม่อยากรีบเปิด
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ยเชอรี่นี่เนี่ยเอ้ยเบอร์รี่ไม่ใช่เชอรี่มาต่อไปเฮ้ยอันนี้เกาะ Fortunia สีเหลือง
น่าจะดีสุดละ
เฮ้ย มีเกาะนี้ด้วยมีเกาะแดงแล้วเอ้ยไม่ใช่มีเกาะแดงมีเกาะทองแล้วแต่ว่าถ้าใส่แล้วเกาะแดงหาย
สีเหลือง
งั้นเราเกาะทองดีกว่าเนาะ
เกาะทองดีกว่าอยู่แล้วไม่หรอ
ใช่ มั้งปึ๊บ อันนี้ดาบอะไรอ่ะอ๋อดาบเดียวกับปืน damage 200คือมันมีดาบ damage 7,000นะไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า
กูเราเปิดไม่ได้หรอก
ต้องได้สิโอ้ยได้ระเบิด
แต่ damage 7,000ตีเดียวแตกเลย
แต่ตีบอสไม่ตายทีเดียวอ่ะบอสต้องตีหลายทีหน่อยถ้าเรามีดาบแค่นี้เราสู้บอสไม่ได้หรอกยังเปิดระเบิดจะตายเลยเนี่ยใช่หรอวะ
ไม่มึงตีกูยังตายเลยคิดดู
เออถ้าบอสจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ทำมันได้แต่อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
บอก
Fortunia drink เครื่องดื่ม
ทำไมกูได้เขาคอยเนี่ยกูนึกถึงยี่ห้อรถเลยวะ
อุ้ย รถอะไร Ultra โซอุ้ยอุ้ยทำไมถือแล้ว buff มันเยอะขนาดนี้เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ buff เยอะเรากินอันนี้ไปนะครับเนี่ย drink อ่ะไหนเราลองใส่นี่ซิถ้าใส่แล้วต้องวิ่งเร็วนั่นไงว่าแล้วเพราะมันเป็นของโซนิก วิ่งเร็วมาก <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองเอามาเล่าบวกกันดีกว่าเพราะว่าเราเริ่มจะได้ของไม่ดีแล้วเหมือนคลิปที่แล้วนะครับไม่ได้เพชรไม่ได้อะไรเลยอันนี้กล่อง80บวก ปึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ยรองเท้ามีแล้วไม่เอา <laughs> ที่กล่องบวกกันเนี่ยฮัลโหลจะได้อะไรไหมเนี่ย crazy potion ถ้าปลาเราน่าจะเป็น crazy เลยนะเนี่ยไอ้บอยนะไม่ใช่ผม เพราะมันเป็นยาโชคร้ายไงล่ะ
ไม่ เลซี่กูเลซี่
อ้าวได้บูท Fortunia นะ
มาด้วย
ใส่แล้วเกาะแดงนะปึ๊บ อันนี้เกาะโซ่ทีตีแล้วจะสะท้อน 3,000 อ่ะบอยลองตีมาดูดิสะท้อน 3,000 เอาไม่ใช่เอาดาบตีนะไม่เอามือตี มือเป็นไงเจ็บปะ ไม่เจ็บเหรอ
ไม่
อ้าวไม่เจ็บมาต่อไป อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นโอ้ยอันเดิมไปเนี่ยคาถาไอ้ staff เดิมไปเนี่ย ปึ๊บเราจะได้ดาบ damage 7,000ไม่ได้นี่ก็เกาะเดิมนะครับเชื่อวะ
ต้องการทำไมต้องการชนะกันนะทำไมเป็นคนที่คิดทำไมเป็นขี้แพ้เหรอฮะมีขี้แพ้ชนะได้ไง
อ๋อนี่กระโดดสูง ปึ๊บอุ้ยได้เหมือนบอยเลยแต่มันไม่เห็น slow เหมือนบอยตอนบอยขุดอันนี้อะไรอ่ะอ๋อรองเท้าเดิม มีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีไอดีเหมือนบอยเลยเนี่ย อันนี้ว่าอีกแล้วเฮ้ยไม่ไหวนะโอเคต้องจับบวกแล้ว10กล่องไปในเรื่องสตาร์เรียบร้อย100บวก
ก็ไม่รู้
มาต่อไปกล่อง100บวกเฮ้ยพั่ว damage 40นั่นไงทำมาจาก Fortunia ไม่อยากได้หรอกนะทำมาจาก Fortunia แล้วกับเนี้ย
ฟอร์จูน กูบอกว่า Fortuner Fortunia อะไรวะ
ไม่ Fortunia อันนี้ยายเนี่ย crazy potion
อุ้ยเรียกขวดเหล้าอุ้ยกูไม่ไหวละ
มี 2 ขวดลองสักขวด
ขอ ไม่สปอนเซอร์
เป็นไงอู้ crazy จริงด้วยโอ้
ว้า วระวังนะกูก็มีเหมือนกันนะกูก็มีนะกูก็มีนะ
เมา <laughs> ใจเย็นเฮ้ยปืน Fortunia ผมจำได้มันเป็นระเบิดอ้าวอ๋อไม่ใช่ระเบิดอ้าวกูมีอันนี้ว่ะจำได้แหละวะ
มั่วซั่วชีพหายทุกคนดู
<laughs> อันนี้ไอ้กางเกงนี้ยังไม่มีนะครับอ่ะถอนเกงนี้ไป
บางทีมันพูดมั่วทุกคนอย่าไปฟังมันมากเฮ้ยเจ้า
เอา จ้า นี่กล่อง100โบเนี่ยนี่ปืนอะไรอ่ะอันนี้ปืนอ่านไม่ออกโอ้ย ระเบิดไม่ได้ตั้งใจยิงมาหานะแค่ test เฉยๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูยิงปืนหามึงแล้วกูบอกไม่ตั้งใจบ้าง
อ๋อหมวกนี้เรามีแล้ว เฮ้ยชุดเกราะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยได้ธนูบอยแล้ว ultrasonic ก็คือยิงจะยิงเร็วขึ้นโอเคกล่อง100บวกหมดแล้วไม่ได้ดีเลย
ก็ยิงกูไม่ตายทีเดียว
เออน่ะแต่ตอนสู้ก็รู้เพราะเรายังไม่จัดเต็ม หุยได้ดาบบอยมาแล้วแต่ว่า damage มันแค่384เองอะกาก Fortunia เยอะสุดแล้วไม่บอยกาก
การมึงอะ มึงกาก
อันนี้แอปเปิลอะไรเนี่ยอ๋อแอปเปิลปืนที่เรายิงไปเมื่อกี้น่าจะได้อยู่
หมด แล้วนะหมดแล้วนะครับ
ใกล้หมดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย กางเกงมีแล้วไม่เอาเหลือ23กล่อง มาให้กำลังใจสิผมจะได้ดาบ 7,000 หรือเปล่า เฮ้ย
ไม่
อะไรอ่ะยาอะไรอ่ะ
ได้มาก็ขาดกูไปแล้วกูเลยเก่งมาก
อ่านไม่ออกอ่ะถ้าปลาแล้วน่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง อันนี้ก่อเขียว ก่อเขียวกับก่อเหลือง โอ้ก่อเหลืองต้องดีกว่าอยู่แล้วงั้นเราไม่เอาก่อเขียวแล้วกัน
เร็วๆดีเร็วๆดีช้าว่ะ
เนี่ยก่อแดงเนี่ยก่อเหลืองเอาเปล่าเนี่ยให้เนี่ยของ Lucky Block
ก็เร็วขอบคุณมาก
โอ้ ยก่อดีแต่อุตส่าห์ได้แล้วมาฆ่าทำไมเนี่ย
ก็แค่กลับไปเก็บของไง
อันนี้ก่อฟ้าใส่แล้วก็มีก่อแดงแล้วก็มีก่อ ทองเฮ้ยแต่ผมว่าสีนี่ถูก
พูดอะไรวะ พูดช้ามาก
มาต่อไป โอ้โหปืนนี้ไม่เอาเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ Lucky Potion
เร็วๆนะครับ ช้าผมกวนตีนนะครับ
เดี๋ยวใกล้แล้ว11กล่องอันนี้เป็นน้ำไปแล้วอันเดิมไปเนี่ยมา10กล่องสุดท้าย เราจะได้ดาบ 7,000 ปิดท้ายหรือเปล่า ไม่เอาสีอื่นไม่เอานอกจากสีเหลือง โอ้โห4กล่องสุดท้ายอ่ะ3กล่องสุดท้ายไหนก็ไหนๆแล้วบวกเลยแล้วกันกล่อง100บวก กางเกงโซนิก ปืนเดิม กระทาเดิมโอเคไม่มีไอดีเลยไม่มีไอดีเหมือนบอยเลยนะครับเดี๋ยวโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราก็มาจัดของไปสู้บอสดีกว่าเอาละครับทุกคนตอนนี้พวกเราจัดของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่เราสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พวกเราสองคนนี้ผมจะชอบอะไรชอบเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน
รู้ มึงรู้
buff กันเลยดีกว่านะฮะ
พูดแหละดูดูมันก็จะขึ้นเลย
<laughs> ก็พูดรัวจนคนจำได้ละมั้งนั่นแหละก็ไม่ต้องพูดเยอะก็ไอ้กางเกงเนี่ยผมคือผมลองใส่แล้วนะมันดีกว่ากางเกงเหลืองนี้นะครับเห็นปะพอใส่กางเกงเหลืองปุ๊บเกาะแดงลดเอ้ยเกาะเหลืองลดแต่ว่า buff จะเยอะกว่าแต่พอใส่เกาะนี้ปุ๊บ buff จะหายแต่ว่าเกาะทองจะเยอะกว่านะครับเดี๋ยวผมขอกิน buff ก่อนมาแค่กิน buff แค่นี้ก็มีเอฟเฟกต์แล้วกลัวอะไรนี่มีทั้งเบอร์รี่ตั้ง2ลูก มาแล้วก็ยาอีกยาอะไรไม่รู้ยา repair โอเคมาพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเสกสัก2ตัวแล้วกันมาเข้ามาเลย
ไป ตัวเดียวมึงจะไหวปะเถอะ
ไหวอยู่แล้วมาลองตัวเดียวก่อนก็ได้มาสู้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยอุ้ย
อุ้ย
เราตีเข้าอย่างเยอะอะดูดิมันพังบาเรียโอ้ยตาบอดโอ้ย
โอ้ยตาบอดตาบอดตาบอด
ตาบอดตาบอด เรียบร้อยตายแล้ว
ตาบอดตาบอดมองไม่เห็นตาไม่เห็นมองไม่เห็นมาตาบอดตาบอด
มองไม่เห็นเหมือนกัน โอ้โห
ตาบอดตาบอดตาบอด
ถือว่าบอสก็ได้อยู่นะ
กูก็ไม่เท่าไหร่ง่ายไป
เดี๋ยวลองสัก5ตัวแล้วกันเอ้ย
โอ้โห
1 2 3 3โอ้ย3ตัวกูไม่ได้ไหมเพราะมันตาบอดแหละ
วางซัมมั่วเลยแม่แล้วก็ไม่ไหว
<laughs> บินก็ไม่ได้โอ้ย มันพ่นหมึกดำใส่หน้าเรางั้นไม่เรียกว่าหมึกดำแล้วกันไอ้หมึกดำ โอ้โห
กูกระโดดสูงจังเลย
กูก็ตาบอดจังเลย เรียบร้อยบอยเก็บไปแล้ว1ตัว อุ้ย
โอ้ยอย่านะอย่าไปโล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 อย่ามาล้าดีดูนะ
คือมันจะตีเราออกกระเด็นไกลแล้วก็นั่นแหละเอาหมดแล้วเหรอ
แล้ว
โอเคมางั้นต่อไปเป็นศึกของเราเอ้ยว่ะบอยกูลืมใช้ไอ้นั่นเลยสตาฟกับปืนเนี่ยมึงก็ลืมใช่ไหม
ทำไมกูจะเหลืองกูใช้ไปแล้ว
อ้าวเหรอกูลืมใช้
แต่แค่ ว่า
โอเคไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มสู้กันเลยดีกว่านะครับกิน buff ก่อน บอกเลยเตรียมแพ้ได้เลยไอ้หนูเดี๋ยวพี่ปายานี่ก่อน อ้าว มันได้สุ่มชุดก่อนดีกว่าอ้าว กูก็นึกว่าให้ buff กูชิบหายโอเคพร้อมยัง
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลย มา เริ่มได้เลย ไอ้เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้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 บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
อะไรมึงอะไรมึงเอาปะล่ะเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะ
อะไรล่ะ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  ไอ้ โดนไหมเนี่ยโดนบ้างไหมเนี่ย เรียบร้อย
แม่งจะแปมมันนี้อย่างเดียวให้พ่อมึงสู้เถอะ
เอามึง
กู
ไม่มีสตาฟเลือดเหรอเนี่ย
ทำไมกูจะไม่มีกูแค่ไม่ใช้โอ้โห
ไหวก็กูไม่ใช้เองอ่ะ
สแปมซะแบบกลัว
อ้ากูตาย
สแปมกลัวแพ้ไอ้เหี้ย คือแบบถ้า
ว่ะไอสตา
มึงจะ เล่น
ไม่ให้กูพูดก่อน
ฮะ ถ้ามึงจะเล่นเงี้ยมึงไปเล่นคนอื่นไป
กูเชื่อแล้วว่าไอ้คาถาเนี่ยมาทำให้แบบรอบเดียวตายจริงๆตอนแรกกูดูว่าพูดเล่น
กูบอกแล้วว่าไอ้นี่มันชนะจริงๆแบบมึงชนะเพื่อกูเลยไม่ใช้
ไหว ไอ้กากไอ้กาก
คือคุณภูมิใจอะครับกับการที่คุณสแปมมาเนี้ยคุณภูมิใจเหรอ
โง่ โง่โง่ไม่ใช่เองโง่
เนี่ยคุณภูมิใจอะครับ
ภูมิใจก็โอเคแล้วก็สำหรับคลิปแล้วก็สู้กับบอยชนะไปครับส่วนบอยก็แพ้ไปด้วยความโง่บอยนะครับ
ก็แค่แบบไม่อยากดูถูกศักดิ์ศรีคนอื่นนะครับ
อ่ะหยอกหยอกหยอกก็แซวคำๆเฉย
ไม่ เล่นคนไม่เล่นคนแบบนี้ครับผมครับไม่เล่นแล้วครับคลิป
แหมตอนจบคลิปนี้มึงด่ากูมาชูใจกูพูดเลยนะ
ไม่เล่นละครับไม่เล่นละครับหน้าไม่อัดละครับไปเจอกันนะครับ
แหมโอเคเจอคลิปนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
คุณ เล่นคุณภูมิใจเหรอครับ
บ๊ายบายหน่อย
คลิปนี้เจอกันครับบ๊ายบาย